Yeah.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ พบกับไทยชามยามเย็นนะคะ อาหารมื้อเย็นวันนี้ค่ะ เราจะทำไข่เจียวต้นกระเทียมป่านะคะ ในนี้ก็มีไข่อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ อุปกรณ์ง่ายมากเลยก็ไข่สามฟองเจียวกับต้นกระเทียมอ่อนนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวนิดหน่อยนะคะ ใส่พริกไทยค่ะ ในไข่ในไข่ที่เราจะตีนะคะ ต่อไปเราก็มาตัดกระเทียมกันนะคะ อันนี้ยกไปก่อนค่ะ ทำง่ายๆไวๆเลยนะคะ กระเทียมป่า ที่ไปเก็บมานะคะ แบบอ่อนๆมากเลยอ่ะ สะออนใช่ไหมคะ พี่น้องคะ แม่น้องข้าวก็พูดไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่อยากพูด สะออนไข่เจียวกระเทียมป่ากับน้ำพริกนะคะ คุณแม่ต้องเข้าหั่นพริกไว้เรียบร้อยนะคะ นี่แบบนี้เลย ไปไข่เจียวค่ะ ก็ตีหน่อยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ฟูค่ะ Omelette Wild garlic นะคะ ดูซิว่า นี่ โอเค ร้อนค่ะ ไปโลดนะคะจะเอากระเทียมป่าค่ะ โรยข้างบนเลยค่ะ ไม่ได้ทำแบบชะอมไข่นะคะ กลิ่นหอมมาแล้ว จะแบบประมาณผัดไข่งั้นมากกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาปราบเซียนกลับนะคะ เป็นไงคะ สีสันข้างล่าง สวยงาม ระหว่างที่รอไข่สุกนะคะ หันกล้องมา รอค่ะ ข้าวก็ง่ายๆนะคะ วันนี้ นี่ ข้าวนิ่มไปหน่อยนึงนะคะ พี่น้องค่ะ หุงข้าวไว้ตั้งแต่ตอนเช้า ตอนออกไปส่งลูกตอนเช้านะคะ วันนี้จะกินข้าวเยอะนะคะ พ่อหิว นี่ค่ะ ข้าวก็รออยู่เรียบร้อย ไป หันไปหาไข่ต่อ โอ้โห สวยงามมากเลย ก็ประมาณแค่ยุบยุบเองค่ะพี่น้อง เพราะว่าไข่เนี่ย ก็สุกแล้ว กระเทียมป่านี่ก็ทานสดได้นะคะ สองสาม นาที เมนูนี้เรียกว่าไม่เกิน สิบ นาทีเสร็จนะคะ จากนั้นเรามาตักราดข้าวกันค่ะ เราก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ นี่ พี่น้องคะ สวยสีสัน สินบรรจารอาร์ตก่อนกินก็มีตกแต่งด้วยนี่เลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ ไลโคปีนค่ะ ไลโคปีน เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มาชมเมนูไข่เจียว กระเทียมป่าง่ายๆ ณ ประเทศเดนมาร์กมากับมาดามบ้านๆนะคะ สินบนจานอาร์ตก่อนกินก็ง่ายมากเลยค่ะ ไปเลยนะคะ ลุยค่ะ เจอกันที่โต๊ะอาหารค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญลุยนะคะ ลุยกินไปได้แป๊บหนึ่งแล้วนะคะ เพิ่งจะตั้งกล้องค่ะ มาเลย มาเลย นี่ค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวกระเทียมป่านะคะ น่ากินไหมคะ นี่ อันนี้ข้างในนะคะ มีพริก ข้างนอกเหลืองสวย บนจานนี้มีคำศัพท์อะไรที่ควรรู้บ้าง ก็มะเขือเรียนไปแล้วนะคะ tomato ไข่ก็คือ egg นะคะ egg ในไข่เจียวคุณแม่น้องข้าวใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยภาษาเดนมาร์กเรียกว่าเพียวอ่ะ ส่วนอันนี้นะคะพริกใหญ่นะคะ เรียกว่า chili เนาะ ข้าวหอมมะลิก็ jasmin ris เนี่ย ris ข้าวนะคะ ris กระเทียมป่าที่นี่เรียกว่า Ramsløg นะคะ มีผักต้มด้วยนะคะ Champignonsvampe Bønner ค่ะ ถั่วค่ะ ไข่เจียวต้นกระเทียมอ่อนนี้อร่อยแซ่บมากๆเลยค่ะแซ่บและเวอร์วังมากๆเลยพี่น้องค่ะ ดู อร่อยมาก อยากให้ลองอ่ะ กลิ่นเขาไม่ฉุนเหมือนขึ้นช่ายค่ะ คลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ คำสุดท้ายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ